ครับสวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับกระผมนายพีรัตน์จันทิมา นายอำเภอแม่ใจนะครับ วันนี้นายอำเภอดามโตยมาตี ปามาเอลตี พุทธอุทยานจังหวัดพะเยาหรือเกาะกลางน้ำรูปหัวใจตีหนองเลงทรายนะครับ ซึ่งตีผ่านมาเขาได้มีการนะครับอัญเชิญพระเจ้าทองทิพย์นาคปกนะครับรวมจิตรวมใจตีได้สื่อประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับก็ระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเขาก็ได้มีการปรับปรุงสถานแห่งนี้ พัฒนาในทุกรูปแบบนะครับโดยเฉพาะต้นไม้แต่ปีนี้แล้งขนาดนะครับ โชคดีนะครับแต่ว่าวันที่เก้าเมษายนนะครับมีฝนตกมา ก็ทำให้เกิดความชุ่มชื่นนะครับแล้วก็ต้นไม้ต้นตอก็ดูเขียวชอุ่มขึ้นบางต้นก็ ต้องได้ปรับปรุงอย่างแหมนักอยู่นะครับแล้วก็แนวทางการพัฒนาของเขานะครับเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังของงบ ไปยังกระทรวงเกษตรนะครับของท่านรัฐมนตรีธรรมนัสอยู่เดี๋ยวท่านจะเอาต้นไม้ สีเขียวใหญ่ๆนะครับ มาปลูกนะครับเราจะทำระบบน้ำแหมนะครับเพราะว่าคือสมกับเป็นพุทธอุทยานที่ต้องมีความร่มรื่นนะครับรวมจิตรวมใจของคนแม่ใจคนจังหวัดพะเยาของคณะสงฆ์ทั้งจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาก็ได้มีมาสักการะอยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้ผมก็เลยได้นำจิตอาสานะครับถึงส่วนราชการถึงกำนันปหลวงบ้านถึงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพนักงานต่างๆทั้งเจ็ดอปทนะครับทั้งหกตำบลนะครับแต่ละหมู่บ้านมาร่วมใจกันนะครับในการพัฒนาครั้งนี้ก็ ท่านจะเห็นนะครับดินตอนนี้เขาไถไว้นะครับหญ้ายังบ่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็เขาก็หว่านปอเทืองไปมันก็บ่ออกเพราะปีนี้มันแล้งมากนะครับเดี๋ยวเขาจะช่วยกันบูรณาการแต่ว่าส่วนเนี่ยต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวให้สะอาดสะอ้านไว้ก่อนนะครับห้องน้ำห้องท่า ก็สะอาดสะอ้านนะครับเพราะฉะนั้นในนามของอำเภอแม่ใจนะครับก็ต้องขอบคุณทุกภาคีเครือข่ายนะครับจิตอาสาทุกส่วนราชการที่มาช่วยกันทำความดีด้วยหัวใจในวันนี้นะครับพัฒนาเกาะกลางน้ำรูปหัวใจหรือพุทธยานของจังหวัดพะเยาเฮาตีอยู่แม่ใจแห่งนี้นะครับด้วยจิตอาสาด้วยหัวใจนะครับก็เชิญชวนนะครับ พี่น้องลูกหลานคนแม่ใจนะครับที่ ไปต่างจังหวัดก็ดี ไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยก็ดี ในโอกาสสงกรานต์นะครับ ช่วง สิบสามถึงสิบหก เมษายนนี้ที่เปิ้นหยุดนะครับ ก็เป็นปีใหม่เมืองเฮานะครับ ก็แวะ นะครับ หาโอกาสมาสักการะไหว้สาพระเจ้าทองทิพย์นาคปก พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแม่ใจ เพื่ออนุโมทนาบุญเป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัว คือเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วก็สำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ มาสักการะไหว้สาที่แห่งนี้ได้นะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านครับ